สวัสดีครับ Nonstop Auto Tires นะครับไม่ได้เจอกันมานาน หกเจ็ด เดือนเลยนะครับวันนี้มี ยาง MAXXIS ตัวใหม่มารีวิวให้ดูนะครับ เพิ่งออกมาจากเตาเลยนะครับตัวนี้ เป็น MAXXIS นะครับนี่ MAXXIS MAXXIS RAZR เอ็ม ที นะครับโอ้โห ดูแก้มครับ ให้ดูแก้มแบบใกล้ๆเลย แก้มหล่อจริงๆนะครับโดโด่งมากๆดูจากด้านข้างนะครับดูโผล่ออกมา โด่งมากๆนะครับเอาเราดูมาดูแก้มมันก่อนนะครับ ดูครับโอ้โหความหล่อ MAXXIS RAZR เอ็ม ที นะครับตัวใหม่ล่าสุด Made in Thailand นะครับ นะครับตัวนี้ นี่ครับ Made in Thailand นะครับเมืองนอกรู้จักกันดีมากยี่ห้อนี้นะครับ ไซส์ที่ผมมามานำเสนอก็คือ สองหกห้า เจ็ดสิบ สิบเจ็ด นะครับที่เขาเพิ่งผลิตออกมา สองหกห้า เจ็ดสิบ สิบเจ็ด แล้วก็นะครับอีกไซส์หนึ่งก็คือนี่ครับอย่างใหญ่เลย สองแปดห้า เจ็ดสิบ สิบเจ็ด นะครับใส่ Raptor นะครับตอนนี้ก็ใส่ สองหกห้า เจ็ดสิบ สิบเจ็ด นี้ก็คือใส่รถยกสองนิ้วนะครับนะครับ ส่วน สองแปดห้า เจ็ดสิบ สิบเจ็ด นะครับก็ใส่ตระกูลยก สองจุดห้า นิ้วปาดเล็กน้อยนะครับ นะครับประมาณนี้ถ้าใส่ Raptor พวกฟอร์ดอะไรก็ออฟบวกยี่สิบก็ไม่ติดนะครับ นะครับโอ้โหความหล่อ ใหม่ๆแล้วครับออกมาจากเตาเลย ดูนะครับ หล่อจริงๆอ่าที่ผมเอาไซส์นี้มานะครับเพราะรถใหม่ ล่าสุดเนี่ยรถที่ผลิตออกมานะครับ ส่วนใหญ่เป็นล้อขอบสิบเจ็ดขึ้นแล้วนะครับขอบสิบหกจะเริ่มมีน้อยละ ขอบสิบเจ็ด สิบแปดแล้วก็ยี่สิบเลยนะครับกระโดดไปยี่สิบเลย ก็เลยเป็นไซส์นี้นะครับส่วนขอบสิบหกทางโรงงานยังไม่มีมานะครับตอนนี้ มีเป็นสิบเจ็ด แล้วก็มีขอบสิบห้าขอบสิบห้าก็จะเป็นพวกสามสิบสองนิ้ว กับสามสิบสามนิ้วนะครับมาแล้วขอบสิบเจ็ดก็มีตามนี้ครับสองหกห้า เจ็ดสิบ สิบเจ็ด ตอนนี้มาดูผ้าใบกันนะครับมาดูชั้นผ้าใบเทียบเท่าเท่าไหร่ อ่านะครับดูสัปดาห์นี้ครับยังใหม่ ชั้นผ้าใบนี่ครับ สิบ พี อาร์ นะครับเทียบเท่าผ้าใบสิบชั้นนะครับ ตัวหนังสือ เป็นเอกลักษณ์มากๆครับนูน นูนโดดเด่นเลยนะครับคำว่า RAZR นะครับ ดูคำว่า MAXXIS นี่นะครับ คำว่า MAXXIS โอ้โหหล่อจริงๆครับ มันมีสองชั้นนูนออกมานะครับแก้มเนี่ยชอบมากๆดูเลยแก้มโอ้โห โหดจริงๆนะครับอ่ะมาดูดอกยางกันบ้างนะครับ นี่ดอกยาง นะครับ ดูอันนี้อันนี้ที่ผมให้ดูดอกยางคือไซส์สองแปดห้า เจ็ดสิบ สิบเจ็ดนะครับตัวนี้ก็ผ้าใบสิบชั้นเหมือนกันนะครับ ผ้าใบสิบชั้นผมลองยกแล้วมันไม่หนักเท่ากับ อ่าไม่หนักเท่ากับอันนี้นะ ไม่หนักเท่ากับฟอร์เกนนะครับโอ้ฟอร์เกนหนักจริงๆนะครับแต่แก้มหนามากแต่เหมือน แต่เหมือนน้ำหนักน้อยกว่านะครับ นะ โอ้แก้มหนาจริงๆตัวนี้นะครับ หนามากๆจากสัมผัสที่ผมสัมผัสนะครับแก้มอย่างหนาเลย นะครับดูดอกยางโอ้โหนะ หล่อเหลาออกการมากๆครับ เหมือนเป็น step นะครับ step แบบ สองชั้นเนี่ยนะมีชั้นบน ชั้นล่างนะครับมีฐานแล้วก็มีชั้นบนชั้นล่างนะครับ ด้านข้างก็แนวเฉียงนะครับทางซ้ายขวาเป็นยางใส่ได้ได้ยังไงก็ได้นะครับไม่มี location ไม่มีอ่า in out ใส่ได้ยังไงก็ได้ นะครับเป็นยางแบบสมมาตร ใส่ยังไงก็ได้นะครับสลับซ้ายขวาเอา หน้าไว้หลังเอาหลังไว้หน้าสลับในออกนอกนอกออกในอะไรอย่างนี้ได้หมดเลยนะครับ Maxxis นะครับที่มาเสนอวันนี้มีแล้วนะครับที่ร้าน Nonstop Auto Tires นะครับ นะครับยังไงเข้ามาดูตัวจริงก็ได้นะครับมาสัมผัสตัวจริงก็ได้เนื้อยางดีมากๆเลย นะครับ เนื้อยางดีมากๆดอกยางดุดันมากๆนะครับเหมาะสำหรับ ตัวนี้นะครับ Raptor เหมาะมากๆเลยนะใส่ได้เลยตัวนี้นะครับเปลี่ยนเฉพาะยางได้เลยถ้าเป็นรถธรรมดาทั่วไปก็ต้องยกสองนิ้วสามนิ้วนะครับถ้าเป็นไซส์สอง แปด ห้า เจ็ดสิบ สิบเจ็ดนะครับ ยังรอมาดูตัวจริงก็ได้นะครับที่ร้าน Nonstop Auto Tires โอเคฝากเพื่อนๆกดติดตามให้ด้วยนะครับไม่ได้เจอกันนาน เจ็ดแปด เดือนลงคลิปทีหนึ่ง <laughs> นะครับอ่ะมาดูตัวจริงกันได้นะครับที่ร้าน Nonstop Auto Tires สวัสดีครับมาเจอกันคลิปหน้า